โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้อง เฮ้ย โอ้ยให้กูจะสู้มันยังไงวะเนี่ย ชุดมันมาเต็มขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ เฮ้ยกูจะสู้เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว จับ ใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อย เฮ้ยมันล้มแล้วแทง สปาร์ตันเอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> กูนึกว่าจะแน่ซะเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเกมผีนะวันนี้แล้วก็ไม่ได้เปิดกล้องด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม
Gladio and Glory
ตามนั้นแหละครับเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับนักรบนะนักรบสมัยก่อนนะนักรบโรมันในยุคนั้นนะประมาณนี้ครับผมโอเคครับเกมก็มีหลายหมวดให้เลือกแล้วก็เล่นนะครับผมหลากหลายเลยมีอยู่5หมวดนะตรงนี้ก็สามารถเราก็เปลี่ยน body ได้นะสีผิวแบบไหนก็เลือกได้เลย โอเคเดี๋ยว นี่ของเราต้องอย่างนี้โอ้โหทรงผม <laughs> เหมือนสมัยบางระจันเลย โอเคเราจะไปหมวดแรกนะผมก็เล่นมาผ่านประมาณด่านที่6มั้งแล้วก็ไม่รอดโอเคเราเริ่มกันเลย เย่ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้โหดูชุดเราสิครับ <laughs> เฮ้ยมีคนเชียร์อยู่4คนว่ะ มี4มุม เฮ้ยทำไมเราแต่งตัวมาเต็มยศเลยวะ นี่ครับของมันก็จะ drop ลงมาอย่างนี้ให้นะ แล้วก็วิ่งเก็บ นี่ครับหรือเราไม่อยากเก็บเราก็ต่อยเอาก็ได้นะต่อยด้วย เป็นไงครับ hardcore นะเกมเนี้ย ฟันแบบเลือดสาดเลยนะ เฮ้ยมีโล่แล้ว อะไรวะ โอ้ นี่มี2ตัวว่ะ ช่วงแรกไม่อยากต่อยครับไม่อยากต่อย เรารออาวุธเฮ้ยอาวุธมาแล้ว เฮ้ยตายแล้วครับฟันครับฟันด่าครับ ฟันด่าครับผม นี่ spear เฮ้ย เข้ามาแล้วมึง เอ็ด อันนี้ไม่มีทีมนะครับคือลงมาก็คนไหนรอดคนสุดท้ายก็คนนั้นชนะนะครับผม spear ไม่ใช่ spear มึงตายเอ้ยเฮ้ยดาบหลุดมือเฮ้ยดาบหลุดมือ ไม่ได้ครับ นี่ครับต้องเล่นแฟร์ๆครับเล่นกับคนที่ไม่มีอาวุธครับผม <laughs> ทุกคนมือเปล่าเอาแล้วจับกัดได้แล้ว1ตัวครับผม <laughs> โอ้โหสัตว์ ฟันคอเลยเย็ดแม่โหดเกิน ด่านที่สี่ เป็นไงเฮ้ยโหดดาบอยู่ข้างหลังพอดีเลย โอ้ นี่มัน โคตรดาบ ใจ เฮ้ย เฮ้ย หลบครับ โอ้ย ยังไม่ได้ฟันเลยเลยวะ กูว่าไม่แฟร์ว่ะ กูทิ้งดาบต่อยกับมึงดีกว่าปะอ๋อโอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ย ต่อยครับ ฮุกซ้ายครับฮุกขวาครับ ฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายครับฮุกขวาไม่โดนครับ จนมุมแล้วมึงจนมุม ต่อยครับล้มครับ ต่อยครับต่อยครับ ต่อย <laughs> ต่อยครับ อือ ต่อยท้องเป็นไงล่ะครับ มาครับมวยเป็นไงครับ <laughs> ฮุกขวา อันที่หกเฮ้ยอันนี้ เฮ้ยพี่ตัวนึงทำไมมันถืออาวุธเลยวะแม่งขี้โกงว่ะ มีอาวุธเลยอะเกิดมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยป๊อปหลบครับเฮ้ยเฮ้ยที่ไหนมันเหมือนมันจะลุมวะ อ๋อมึงไม่ต่อยก็ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งแล้วเหลือสองครับ ฟันครับฟันดะครับ ฟันดะ เฮ้ยรู้สึกว่า แขนข้างขวามันพิการยังไงไม่รู้วะ <laughs> เฮ้ยเหี้ย เนี่ยเห็นไหม <laughs> เหมือนมันทำเหมือนเอ้ยตุย <laughs> เหมือนได้เป็นใช้งานอะ ฟันข้างหลังครับไม่แทงครับกูฟันเลย <laughs> สเปียร์เอ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย สู้ข้างหน้าไม่ไหววะเอ้ย กูตาย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช้ครับ ทุกคนไม่มีอาวุธต้องไม่ใช้อาวุธครับ ต้องมือเปล่าเท่านั้นครับ อ๋อ เฮ้ยยายมันบอกว่าพัก ต่อยต่อยแล้วตายยากตายเย็นจังวะ ต่อย เอาโดนปัก <laughs> ต่อยครับต่อยครับ ต่อยครับ กูต่อย กู ต่อยครับ เฮ้ยเอาเยอะโดนเอง หลบครับ มึงต่อยมันสิเฮ้ย ต่อยตัวใหญ่นี่ เรียบร้อยแล้วมึงรอดไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาแขนกูเอา ให้กูเหลือแขนอยู่ข้างเดียว เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันสุดยอดนักรบเลยดีกว่า สู้ยังเลือดหยด เหลือเลือดหยดสุดท้าย กูพูดว่าอะไรวะเนี่ย มึงต่อยมันสิ ตีมึงใช้อาวุธก็ต้องไปใช้อาวุธครับ มึงต่อยมันสิ เฮ้ย เรียบร้อยครับโอ้โหสเปียร์ ครั้งเดียวเลย โอ้โหโดนคอ ต่อย กูต่อยมึงต่อย เอาต่อย ฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวา <laughs> ต่อยไม่เป็นท่าอะไรเงี้ยดูท่าวิ่งไปดิ <laughs> มึงต่อยอะมึงต่อยอะเอาล้มไปดิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูได้มีดป่ะ เอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งครับ รู้สึกว่าไม่แฟร์เลยว่ะเรียบร้อย <laughs> เอากูรอดเอาไอ้สัตว์กูนึกว่ากูไม่รอดเมื่อกี้ <laughs> โอเค เฮ้ย ทำไมมาเดี่ยววะ หรือว่า เฮ้ยโอ้โหวิ่งไปอย่างเร็ว เฮ้ย กูต่อยมึงเจ้เฮ้ยเฮ้ยไม่เบียวเฮ้ยเฮ้ยไปใช้อาวุธว่ะ เอา อาวุธเฮ้ยไอ้เหี้ยอาวุธไม่มีแค่นี้เหรอวะอ๋อ กูตาย เฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยก็มีโล่อะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดาบมันหลุดมือดาบมันหลุดมือแล้วดาบมันหลุดมือแล้วเอาไอ้สัตว์ ได้ กูต่อยมึงวิ่งหนีคนที่ไม่มีดาบได้ไงวะ ฮะ มึงวิ่งหนีคนที่ไม่มีดาบได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้เฮ้ย เฮียแล้ว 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 กูต่อยมึง อ๋อปัก เฮ้ยมึงสู้มาดิเฮ้ยต่อยมันล้มแล้วต่อย เฮ้ยต่อยเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยดาบเฮ้ยดาบไปไหนวะ มึงต่อย โอ้ยเฮียต่อยไม่โดนเลยวะ เฮ้ยดาบมันอยู่ไหนวะ เอาดาบหาย เฮ้ยโดนดิเฮ้ยกูจะตายเพราะนี่เนี่ยกูว่านะ เฮ้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เฮ้ยหลังกูเป็นรูเลย <laughs> มึงต่อยมันสิ เฮ้ยเราจะต้อนไปฝั่งนี้ เป็นไงล่ะครับโดนบัตรสายกูเต็มไอ้สัตว์ โดนบัตรสายยัดเบ้าหน้าไปดิยัดแม่ เฮ้ยเราประดาที่เกียรแล้ววะ เฮ้ยทำไม แมปใหญ่จังวะ ขอเก็บอาวุธไว้ก่อน โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว กูต้อง เฮ้ย โอ้ยให้กูจะสู้มันยังไงวะเนี่ย ชุดมันมาเต็มขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ เฮ้ยกูจะสู้เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว จับ ใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยเฮ้ยมันล้มแล้วแทง สปาร์ตันเอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> กูนึกว่าจะแน่ซะเลย <laughs> ว่าคงพอแค่นี้ก่อนนะรู้สึกว่ามันไม่รู้เรื่องอะนะ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งมั่วก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันทำคลิปของผมด้วยนะครับผมคนไหนที่มาติดตามรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นี่ก็ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้กับเกม
Gladio and Glory.
แค่นี้ไปแล้วครับ
I'm coming in hot. Coming in. Shoot that. Shoot that shit. Hey, why not?